สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Wolf Creek หุบเขาสยองหวีดมรณะภาค สอง โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูภาคแรก ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับ หนังเรื่องนี้สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ซึ่งในออสเตรเลียจะมีคนสูญหายมากกว่า สามหมื่น คนต่อปี และจำนวนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกหาเจอในอีกหนึ่งเดือน แต่ก็ยังมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายสาบสูญไปเลยตลอดกาล สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มมาที่ออสเตรเลียในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พื้นที่ตรงนั้นมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แม้ว่าหลุมนี้จะอยู่ห่างไกล และอยู่ถิ่นทุรกันดาร แต่ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจและเวียนมาดู ซึ่งมันก็มีนักท่องเที่ยวอีกหลายคนนะครับที่มาดูหลุมอุกกาบาตนี้ และพวกเขาก็ไม่ได้กลับไปอีกเลย เปิดเรื่องมาที่มิกเทเลอร์ ฆาตกรต่อเนื่องในพื้นที่ห่างไกลของออสเตรเลีย มิกเป็นคนคลั่งชาติ เขารักและคลั่งไคล้ในความเป็นออสเตรเลียมาก และมิกก็ไม่ชอบนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างมากเช่นกัน เขามีความหลังที่ไม่ดีต่อนักท่องเที่ยวนานาประเทศ เพราะในอดีตประเทศเหล่านั้นเคยลุกลามออสเตรเลีย โดยเฉพาะประเทศอังกฤษที่ขยายอาณาเขตเข้ามาล่าอาณานิคม และประกาศให้ออสเตรเลียเป็นเมืองขึ้น ภาพก็ตัดมาที่ตำรวจสองคนบนทางหลวง พวกเขาก็ดักรอจับรถที่ขับรถเร็วเกินกำหนด ทั้งสองก็นั่งรออยู่นานนะครับ ก็ไม่มีรถผ่านมาสักคัน แต่ในที่สุดรถของมิกก็ขับผ่านพวกเขา ซึ่งมิกก็ไม่ได้ขับรถเกินความเร็วที่กำหนดไว้นะครับ แต่ถ้าว่าตำรวจพวกนั้นก็คิดไม่ซื่อ พวกพี่แกคิดว่ามิกคงไม่รู้อะไรหรอก ถ้าพี่แกจะบอกว่าเขาขับรถเร็ว จากนั้นทั้งสองก็สตาร์ทรถและขับตามมิกไปทันที มิกก็ถูกตำรวจทางหลวงขับไล่ตามนะครับ พร้อมด้วยสัญญาณเสียงไซเรนแจ้งให้หยุดรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ดีว่ามิกไม่ได้ขับเร็วเกินกำหนด แต่ทว่าด้วยความกระหายอยากจะได้เหยื่อ พวกพี่แกก็ตั้งใจไล่ตามมิกและจะโบยความผิดให้เขา เมื่อมิกจอดรถ เขาก็ยอมให้ตำรวจค้นรถแต่โดยดี แต่ระหว่างนั้นตำรวจนายหนึ่งก็ไปค้นที่ท้ายรถ และเห็นว่ามันมีซากหมูจำนวนมาก ตำรวจพยายามโบยความผิดให้มิก โดยพวกเขากล่าวหาว่ามิกขับรถเร็วเกินกำหนด ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในความจริงแล้วมิกขับเพียง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น มิกก็มั่นใจว่าตัวเองขับไม่เกิน หนึ่งร้อย จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอดูใบขับขี่ พวกเขาก็ออกคำสั่งให้มิกเลิกขับรถ และยึดใบขับขี่ของเขาไป จากนั้นก็เขียนใบค่าปรับให้กับมิกและขับรถจากไปเฉยๆไอ้ตำรวจสองคนมันก็ดูจะพอใจและสะใจอย่างมากนะครับที่ไถ่เงินมิกได้แต่พวกมันก็ดีใจได้ไม่นานเพราะจู่ๆกระสุนปืนไรเฟิลก็พุ่งมาเจาะกะโหลกไอ้ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ขับรถอยู่ซึ่งมันก็ทำให้รถคว่ำและถลายลงไปข้างทางต่อจากนั้นมิกก็ตามมาเช็คผลงานตัวเองเขาก็พบว่ามันมีตำรวจคนหนึ่งรอดมาได้มิกจึงเดินไปล่ากมันกลับมาที่รถและใช้มีดกระซวกไปที่หลังจากนั้นก็พามันกลับไปนั่งบนรถและเอาน้ำมันราดพร้อมกับจุดไฟย่างสดต่อมาภาพก็ตัดไปที่ลุตเกอร์และคายาสองคู่รักนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันพวกเขาเป็นนักเดินทางแบบ backpacker อาศัยติดรถคนอื่นไปยังสถานที่ต่างๆถ้าไม่มีรถผ่านพวกเขาก็จะเดินเท้าไปเรื่อยๆทั้งสองก็พยายามโบกรถจนรถพามาส่งถึงที่พักแรมพวกเขาก็กางเต็นท์ก่อนจะออกเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้แต่ครั้งนี้พวกเขาต้องเดินเท้าก็อย่างยาวไกลเพราะไม่คิดว่าถนนแถวนี้ไม่มีรถผ่านมาเลยแต่ในระหว่างนั้นมิกก็ขับรถผ่านมา ลุตเกอร์ก็โบกรถขอติดไปด้วยมิกก็จอดดูอยู่ไกลๆทั้งสองที่เห็นแบบนั้นก็พยายามวิ่งไปขึ้นรถแต่ทว่าพอวิ่งเข้าไปใกล้ มิกก็ได้ขับรถออกไปทันที ระหว่างนั้นมันก็มีรถบรรทุกขับมาพอดีนะครับทั้งสองจึงโบกรถและขอติดไปด้วย รถบรรทุกก็พาลุตเกอร์กับคาย่ามาส่งที่ทางแยกจากนั้นพวกเขาก็ได้แวะอาบน้ำที่ริมธารบรรยากาศรอบตัวมันก็สุดจะโรแมนติกเลยนะครับทั้งสองเลยละเลงกันไปหนึ่งชุดจากนั้นก็ออกเดินทางกันอีกครั้งลุตเกอร์และคายาก็ได้รับความช่วยเหลือจากป้าที่อยู่แถวนี้เธอให้พวกเขาติดรถไปด้วยแล้วมาส่งที่ Wolf Creek จากนั้นทั้งสองก็ต้องเดินเท้ากันต่อเมื่อมาถึงตำแหน่งของหลุมอุกาบาตสองคู่รักก็เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามสุดลูกหูลูกตาพวกเขาก็ได้เจอกับครอบครัวหนึ่งที่มาเที่ยวที่นี่จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางกันต่อ ระหว่างที่เดินเท้าอยู่นั้นก็ไม่มีรถผ่านมาสักคันพวกเขาก็เริ่มท้อและเหน็ดเหนื่อยกับการเดินแต่ทว่าทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับผ่านมาพอดี ลุตเกอร์ก็พยายามไปโบกรถนะครับแต่ทว่ารถคันนี้ไม่จอดแถมยังเร่งเครื่องเสียอีกต่างหากพอพระอาทิตย์ตกดินทั้งสองก็เลือกที่จะพักกางเต็นท์และก่อกองไฟที่นี่แต่ในระหว่างที่ทั้งสองนอนพักกันอยู่แสงไฟจากเต็นท์ก็ได้ดึงดูดให้มิกเข้ามาหามิกก็ขับรถเข้ามาที่แคมป์ของพวกเขาเขาก็ลงมาเตือนทั้งสองนะครับว่าที่นี่คือเขตอุทยานมันไม่สามารถตั้งแคมป์ในนี้ได้และเตือนเรื่องกองไฟที่พวกเขาดับไม่สนิทสิ่งนี้อาจทำให้เกิดไฟป่าได้เพราะในรอบบริเวณนี้มีแต่ใบไม้แห้งเพียงแค่ลมพัดเปลวไฟไปแค่นิดเดียวมันก็สามารถลามจนเกิดเป็นไฟป่าและสร้างความเสียหายให้พื้นที่แถวนี้ลุตเกอร์ก็พยายามแก้ตัวนะครับและปฏิเสธทุกอย่างมิกก็ได้แนะนำตัวเองและชวนให้ทั้งสองไปค้างที่บ้านของเขาโดยพี่แกให้เหตุผลว่าไม่อยากให้ทั้งสองถูกตำรวจจับลุตเกอร์ก็ปฏิเสธนะครับแต่ในระหว่างนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามลุตเกอร์เลยบอกให้คายาโทรหาตำรวจมิกที่กำลังยืนคุยอยู่เขาก็เริ่มหัวร้อนจากนั้นก็จับลุตเกอร์ไปกดไว้กับรถพร้อมกับใช้มีดกระซวกเข้าที่หลังของลุตเกอร์คายาที่เห็นแบบนั้นก็รีบออกมาดูร่างของแฟนตัวเองแต่มิกก็ไม่รอช้าพี่แกก็จิกผมเธอขึ้นมาและลากคายาออกไปให้ห่างจากร่างของลุตเกอร์มันก็นั่งค่อมเธอเอาไว้ จากนั้นก็มัดแขนเตรียมตอกสดในขณะที่มันถอดผ้าชิ้นสุดท้ายของคาย่าลุดเกอร์ที่ได้สติก็ลุกขึ้นมาเขาก็ใช้ไม้ฟาดสมิกแบบเต็มตีนมิกมันก็เซออกจากร่างของคาย่าเลยนะครับแต่พอมันตั้งสติกลับมาได้มันก็กลับมาซัดลุดเกอร์แบบชุดใหญ่ ด้วยอาการบาดเจ็บลุดเกอร์ก็ไม่สามารถสู้แรงของมิกได้เขาก็โดนต่อยแบบซ้ำๆอยู่ฝ่ายเดียวมิกมันก็ต่อยซ้ำไปที่รอยแผลจนสุดท้ายลุดเกอร์ก็หมอบลงกับพื้นจากนั้นมิกก็ใช้มีดเชือดคอไก่ต่อหน้าคาย่าแถมยังตัดคอของลุดเกอร์ต่อหน้าต่อตาเธอด้วย คาย่าก็สลบไปเพราะตกใจช็อกจากนั้นเธอก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งคาย่าก็เห็นว่ามิกกำลังชำแหละร่างกายของแฟนเธออยู่เธอจึงเลือกที่จะค่อยๆย่องหนีออกไปจากตรงนั้นคาย่าก็หนีอย่างไม่คิดชีวิตแต่พอมิกรู้ว่าคาย่าหนีไปแล้วเขาก็ขับรถไล่ตามเธอทันที คาย่าก็พยายามหนีเข้าที่แคบๆเพื่อไม่ให้รถของมิกตามมาได้จนสุดท้ายเธอก็สามารถหนีมาได้ถึงถนนและได้รับความช่วยเหลือจากพอลพลเมืองดีที่ขับผ่านมาพอดีพอลก็จอดให้ความช่วยเหลือกับคาย่าแต่ระหว่างนั้นมิกก็ตามมาทัน มิกมันก็เหยียบคันเร่งแบบเต็มแรงเลยนะครับเพื่อหวังจะชนทั้งสองพี่แกก็ขับรถชนท้ายจนยางอะไหล่หลังหลุดมิกมันก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขกับการไล่ล่าครั้งนี้จากนั้นมันก็ต้อนพวกเขาจนมาถึงทางตัน มิกก็ได้ลงจากรถและหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมาโชคดีที่พอสามารถก้มหลบกระสุนได้ทันแต่ทว่าคาย่าไม่เธอถูกยิงเข้าที่หัวไปเต็มตีนไปหวั่นคาที่ และทันทีที่พอได้สติเขาก็รีบขับรถหนีออกมาจากตรงนั้นและเขาก็สามารถหนีมิกมาได้ จากนั้นพอก็มาอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งเพื่อเอาร่างของคาย่าลงจากรถแต่ก่อนจะจากไปเขาก็คลุมร่างของเธอไว้อย่างดี พอก็ขับรถลัดสนามหญ้าอยู่นานนะครับจนสุดท้ายเขาก็มาถึงถนนสายหนึ่งซึ่งเขาก็รู้สึกสับสนกับเส้นทางพอจึงหยิบแผนที่ขึ้นมาดูแต่ในระหว่างนั้นมันก็มีรถขับผ่านเขาจึงรีบไปขอความช่วยเหลือแต่รถคันนั้นก็เลือกที่จะปฏิเสธเขาทันใดนั้นก็มีรถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งขับผ่านมาพอดีพอที่เห็นก็ขอความช่วยเหลืออีกครั้งแต่พอรถบรรทุกมันขับเข้ามาใกล้ๆพอก็เห็นว่าคนขับมันคือมิกมิกมันก็จอดทำระยะก่อนจะเร่งเครื่องอย่างเต็มพิกัดและเตรียมจะพุ่งชนพอที่อยู่บนถนนพอที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบขึ้นรถเพื่อขับหนีการไล่ล่าของมิกก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องและตอนนี้น้ำมันรถของพอก็กำลังจะหมดเขาก็โดนมิกขับต้อนอยู่ด้านหลังอย่างไม่ลดละบนถนนมันก็มีฝูงจิงโจ้กำลังข้ามพอดีเลยนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่กำลังหนีตายพอก็เหยียบมิกอย่างไม่คิดชีวิตซึ่งมิกเองก็เช่นกัน และมันก็ขับรถเหยียบจิงโจ้ตายไปหลายสิบตัว ระหว่างที่กำลังโดนไล่ล่าอยู่พอก็เริ่มเห็นทางรอดนะครับเมื่อพวกเขาต้องขับรถขึ้นเขา ซึ่งมันก็ทำให้รถบรรทุกน้ำมันของมิกเริ่มอืดขึ้นเรื่อยๆพอก็หัวเราะขึ้นมาอย่างดีใจเพราะเขาคิดว่าจะสลัดมิกหลุดไปได้แต่ทว่าความซวยก็ยังไม่หมดเพราะยางของพี่แกก็ดันมาแตกได้เวลาพอดีเป๊ะซึ่งมันก็ทำให้รถของเขาเสียหลักไปชนกับรั้วขอบทางอีกทั้งน้ำมันก็หมดซ้ำเติมไปอีกทันใดนั้นรถของมิกก็ตามมาถึงพี่แกก็พุ่งมาชนรถของพอที่จอดสนิทอยู่กับที่พอที่เห็นท่าไม่ดีก็รีบคว้าเข็มขัดนิรภัยมารัดเอาไว้เพราะเขาไม่สามารถเปิดประตูลงจากรถได้ มิกก็ขับรถบรรทุกบี้รถของพอลจนสุดท้ายก็ไถลตกลงหน้าผาโชคดีที่แอร์แบ็กมันทำงานเขาเลยรอดมาได้อีกครั้งแต่พอได้สติก็ต้องรีบออกมาจากรถเพราะมิกมันปล่อยรถบรรทุกตามลงมาด้วย โชคดีอีกครั้งนะครับที่พอลสามารถรอดมาได้แต่การไล่ล่าก็ยังไม่จบเพราะเมื่อเขามองขึ้นไปบนหน้าผาพอลก็เห็นว่ามิกกำลังยืนดูเขาอยู่ ต่อมาท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุพอลก็มีเพียงน้ำขวดเดียวเขาก็เดินอย่างไร้ทิศทางและไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน จนสุดท้ายเขาก็ล้มลงนอนกับพื้นเพราะหมดแรงแต่ก่อนที่เขาจะหมดสติไป พอก็เห็นบ้านหลังหนึ่งเขาจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายพยุงตัวเองขึ้นและมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้นเมื่อมาถึงพอก็ทิ้งตัวลงนอนที่หน้าบ้านทันใดนั้นเจ้าของบ้านก็ออกมาช่วยเขาเอาไว้และพาพอไปนอนพักที่เตียงพอฟื้นขึ้นมาพอก็เห็นว่าตัวเองได้รับความช่วยเหลือจากนั้นเขาก็แต่งตัวออกมาจากห้องนอนและได้พบกับแจ็คและลินสองตายายที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้และเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ พ่อขอยืมโทรศัพท์มือถือแต่ทว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณสองตายายก็ชวนให้พอมานั่งร่วมทานอาหารพวกเขาก็แนะนำตัวซึ่งกันและกันในระหว่างที่พอกำลังโซยอาหารอยู่อย่างหิวโหยเสียงของมิกก็ดังขึ้นพอรู้สึกตกใจอย่างมากเขาไม่อยากให้ลินและแจ็คต้องเผชิญเรื่องนี้ด้วยแจ็คที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็ได้ปลอบพอให้หายกังวลเขาตั้งใจจะออกไปรับหน้าให้อยู่แล้วจากนั้นแจ็คก็เดินมาที่หลังบ้านพร้อมกับปืนลุงก็ไล่มิกให้ถอยห่างออกไปจากบ้านของเขาแถมยังยิงขู่ไปอีกหนึ่งนัดซึ่งมิกมันก็ยอมถอยไปอย่างไม่ต่อแยเลยนะครับแจ็คก็กลับเข้ามาในบ้านและบอกข่าวดีให้กับพอลแต่พอรู้ดีว่ามิกยังอยู่รอบๆมันไม่ยอมไปจากที่นี่ง่ายๆแน่นอนจากนั้นพอลก็พยายามเตือนแจ็คว่ามิกยังไม่ไปไหน ซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาก็เตรียมจะเข้าเมืองเพื่อไปส่งพอลแจ็คก็กลับมาดูที่ตู้ปืนนะครับเพื่อเอากระสุนเพิ่มแต่ทว่าปืนและกระสุนในตู้มันหายไปแล้วในขณะที่ยืนสงสัยอยู่มิกก็ได้จ่อปืนไปที่หัวของแจ็คจากนั้นมันก็ลั่นไกทันที พอลก็ตกใจกับเสียงปืนจนทำอะไรไม่ถูกเขาก็กลัวจนตัวสั่นและคลานไปหลบระหว่างนั้นลินก็ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นยายก็ได้พบกับร่างของแจ็คที่ไร้หัว นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นทันทีที่ลินได้สติยายก็วิ่งหนีออกนอกบ้านนะครับซึ่งมิกมันก็เดินตามมายิงเข้าที่หลังของเธอจากนั้นมันก็เดินมายิงซ้ำอีกหนึ่งนัดสองตายายไปหวัน ระหว่างนั้นพอที่แอบอยู่ก็ฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีมิกมันก็ได้แต่ยืนยิ้มและหัวเราะออกมาเบาๆซึ่งมันรู้สึกถึงความสนุกที่จะได้ไล่ล่าอีกครั้งจากนั้นมันก็มองไปที่คอกม้าของแจ็คหลังจากที่พอหนีเข้าป่าจนพระอาทิตย์ตกมิกก็ได้ควบม้าออกตามล่าระหว่างนั้นท้องฟ้าก็คำรามเหมือนฝนกำลังจะตกการไล่ล่าก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องพอก็พยายามก้มต่ำเอาต้นไม้บังแต่ในระหว่างที่เขากำลังจะย้ายจุดมิกก็จับสังเกตได้จนสามารถหาตัวเขาเจอพอก็พยายามวิ่งหนีนะครับแต่เขาไม่สามารถหนีรอดไปได้มิกก็ควบม้าตามมาถีบจนเขาล้มกลิ้งลงกับพื้นจากนั้นก็ใช้แส้ฟาดพอแบบยับๆพอพอน่วมแล้วก็จับตัวกลับมาที่บ้านหลังจากที่ถูกจับตัวได้พอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตกใจเพราะเขาเห็นตัวเองถูกมัดติดกับเก้าอี้พอก็ร้องไห้และพยายามร้องขอชีวิตเขาสาบานว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่ทว่ามิกก็ไม่ได้ใจดีขนาดที่จะปล่อยไปเฉยๆ มิกก็เอามีดขึ้นมาขู่ จากนั้นพอมันก็เริ่มเสียสติและพูดมั่วซั่ว แต่สิ่งนั้นมันกลับทำให้มิกรู้สึกชอบใจ จากนั้นพวกเขาก็ร้องเพลงด้วยกันซะอย่างนั้น มิกมันก็นั่งลงและร้องเพลงไปพร้อมกับพอเป็นภาษาออสเตรเลีย หลังจากนั้นมิกก็ชวนพอดื่มเหล้า แถมพี่แกยังตัดสาย cable tie ที่รัดแขนออกหนึ่งข้างให้ด้วย ทั้งสองก็ร้องเพลงด้วยกันอีกครั้ง มิกมันก็ชวนพอเล่นเกมนะครับ ซึ่งมันก็ยื่นข้อเสนอให้พอว่า มิกจะถามคำถามพอสิบข้อ ถ้าพอสามารถตอบได้ถึงห้าข้อ พอจะได้รับอิสระ แต่ถ้าตอบผิด มิกจะตัดนิ้วพอไปทีละข้อ พอมันก็ได้แต่หัวเราะกับข้อเสนอนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีทางเลือก คำถามแรกผ่านไปพอก็สามารถตอบได้ดี ซึ่งมันก็เป็นคำถามเกี่ยวกับยี่ห้อของเสื้อริมชายหาดของแบรนด์ออสเตรเลีย และคำถามที่สอง มิกก็ถามว่าในปีคศเท่าไหร่ที่คนอังกฤษเริ่มมาอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย พอก็ได้ตอบอย่างละเอียดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเขาเรียนประวัติศาสตร์มา พอบอกกับมิกว่าในปีคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ กัปตันเจมส์คุกได้เดินทางมาสำรวจที่ชายฝั่งทางตะวันออกของออสเตรเลีย และได้ประกาศดินแดนนี้เป็นของสหราชอาณาจักร หลังจากนั้นในปี หนึ่งเจ็ดแปดแปด ชาวยุโรปกลุ่มแรกที่เป็นนักโทษ ก็ถูกส่งมาจากอังกฤษเพื่อมาตั้งถิ่นฐานในเมืองซิดนีย์ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการอพยพ และขยายอาณานิคมของอังกฤษในออสเตรเลีย แม้ว่าพอจะตอบถูก แต่มิกก็รู้สึกคาใจที่พอมันรู้ดีและรู้ละเอียด ก่อนจะมารู้ความจริงว่าพอเรียนเอกประวัติศาสตร์ ทั้งสองก็นั่งคุยกันตอบคำถามพร้อมกับดื่มเหล้าไปด้วย บรรยากาศก็เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี เพราะพอสามารถตอบคำถามได้ เขารู้สึกมีความหวังอยู่บ้างที่จะสามารถรอดไปจากที่นี่ และคำถามที่สามก็ได้เริ่มขึ้น พอก็สามารถตอบมาได้อย่างละเอียดเช่นเดิม พอบอกกับมิกว่าการส่งนักโทษไปออสเตรเลีย ไม่ใช่เพียงเพื่อแก้ปัญหาคุกแออัดเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะขยายอาณานิคมของอังกฤษ โดยพวกเขามองว่าออสเตรเลียที่เพิ่งถูกค้นพบ ยังไม่มีชุมชนขนาดใหญ่ ที่นี่จะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการสร้างอาณานิคมใหม่ การส่งนักโทษมาที่นี่จะช่วยให้รัฐบาลอังกฤษสามารถใช้แรงงานนักโทษในการพัฒนาอาณานิคมใหม่ได้ พวกเขาจะสร้างเมืองและระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เป็นการสร้างความเจริญให้แก่ดินแดนใหม่ ในขณะเดียวกันก็ลดภาระให้เรือนจำในอังกฤษด้วย แต่ทว่าพอลก็เหมือนจะสับสนในคำถามของมิก เขาสับสนกับสิ่งที่มิกถาม เพราะพอลคิดว่ามิกถามถึงปีคศ แต่มิกถามว่าทำไมอังกฤษถึงส่งนักโทษมาที่นี่ ทันใดนั้นพอลก็เริ่มไม่มั่นใจจนเวลาใกล้หมด และมิกก็ได้หยิบเลื่อยไฟฟ้าขึ้นมากดดัน จากนั้นพอลก็ตอบออกมาอีกครั้ง และคำตอบมันก็ทำให้มิกโกรธและหงุดหงิดอย่างมาก แม้ว่าคำตอบที่สองพอจะตอบถูก แต่คำตอบมันก็ไม่โดนใจมิก เพราะคำตอบที่มิกต้องการคือ พอแค่ต้องตอบว่าพวกอังกฤษมันสารเลว มิกต้องการเพียงเท่านี้ และคำถามนี้ก็ทำให้พอถูกตัดนิ้วไปหนึ่งข้าง ต่อมาเมื่อคำถามที่สี่เริ่มขึ้น พอก็ปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพราะเขาไม่รู้จักใครในคำถามนี้ แม้ว่ามิกจะช่วยใบ้ก็ตาม แต่พอก็ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เขาจึงถูกตัดไปอีกหนึ่งนิ้ว ระหว่างพักเบรกกับคำถามที่ห้า มิกก็ออกไปเอาเหล้าเพิ่ม พอก็ฉวยโอกาสนี้หยิบค้อนขึ้นมาไว้ข้างๆ และเมื่อมิกกลับเข้ามา เขาก็เปิดไฟสว่างทั่วห้อง เพื่อให้พอได้เห็นของสะสมของเขา ซึ่งมันก็คือศพจำนวนมากที่รายล้อมอยู่ตรงหน้าในตอนแรกพอลคิดว่าตัวเองสามารถหนีออกไปได้แต่ในตอนนี้เขาก็ต้องผิดหวังเพราะมิกไม่เคยปล่อยใครรอดไปจากที่นี่ได้เลยระหว่างที่มิกกำลังเผลอพอลก็ใช้ค้อนที่หยิบมาฟาดเข้าที่หน้าของมิกจากนั้นก็รีบแกะสายเคเบิลที่ขาก่อนจะลุกไปฟาดซ้ำอีกครั้งแต่ทว่ามิกก็สามารถตวัดมีดสวนกลับมาได้ พอลก็ตัดสินใจคว้าไฟฉายแล้ววิ่งหนีการไล่ล่าก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งพอลก็หนีไปจนเจอทางตันในขณะนั้นมิกก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขและขยับเข้าใกล้พอมาเรื่อยๆพอก็ส่องไฟฉายไปทั่วทางเดินและเขาก็ได้เจอกับศพมากมายระหว่างทางพวกเขาตายอย่างอนาถและยังมีสภาพที่สยดสยองพอเห็นศพเต็มไปหมดตลอดทางที่หนีเขาหนีอย่างหัวซุกหัวซุนนอกจากจะหนีมิกแล้วยังต้องหนีจากศพเพราะตกใจกลัว ทางด้านของมิกก็ไปปล่อยหมาที่เลี้ยงไว้ออกมา พวกมันก็มุ่งหน้าวิ่งไปหาพอลทันทีเลยนะครับพอที่กำลังมองเห็นแสงสว่างที่ลอดมาจากบันไดเขาก็ดีใจที่คิดว่าเจอทางลอดแล้วจากนั้นหมาของมิกก็ตามมาถึงในระหว่างที่พอล้มลงเขาก็ได้กับดักของมิกช่วยเอาไว้กรงเหล็กมันก็หล่นมาทับหัวหมาตัวหนึ่งจนเขารอดมาได้จากนั้นพอก็เปิดผืนผ้าที่กองอยู่บนพื้นและได้เจอกับกับดักที่อยู่ตรงหน้ามันถูกขุดเป็นหลุมลึกและในนั้นก็เต็มไปด้วยไม้แหลมในขณะที่มิกกำลังใกล้เข้ามาพอก็ตัดสินใจเข้าไปแอบใกล้ๆหลุมนั้นทันทีที่มีเงาคนเดินเข้ามาพอก็ฟาดที่หลังมันไปหนึ่งทีเพื่อหวังให้มิกโดนกับดักตัวเองฆ่าพอก็ดีใจนะครับเพราะคิดว่าร่างนั้นคือมิกแต่ถ้าว่ามิกตัวจริงยืนอยู่ด้านหลังเขาร่างแรกที่ตกลงไปมันเป็นเพียงคนไร้วิญญาณที่มิกจับขังและทรมานอยู่ที่นี่ทันทีที่พอหันกลับมามิกก็คว้ามือบีบไปที่คอเขาก็ประกาศชัยชนะต่อพอนะครับวันต่อมาพอก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเขาก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่บ้านของมิกแล้วพอกำลังนอนอยู่บนฟุตบาทในเมืองเขารู้สึกดีใจอย่างมากที่มิกรักษาสัญญาจากนั้นตำรวจท้องที่ก็มาถึงพวกเขาก็ส่งพอไปรักษาที่โรงพยาบาลสภาพของเขาอ่อนล้าและบอบช้ำสุดๆแต่ก็ยังดีที่รอดมาได้เพราะมิกมันรักษาสัญญา และ Wolf Creek หุบเขาสยองหวีดมรณะภาคสองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Wolf Creek ภาคสองจากที่ผมดูมาผมชอบภาคแรกมากกว่านะครับแต่ที่เห็นคลิปตัดเยอะๆจะเป็นฉากตำรวจในตอนต้นเรื่องของภาคสองเลยนะบอกเลยว่าผมรู้จักหนังเรื่องนี้ก็เพราะฉากนั้นเลยเรื่องนี้ก็เป็นหนังฆาตกรเลือดสาดอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะครับยังไงก็ไปตามดูหนังเต็มกันได้นะสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุน SPOILBOY ตลอดมานะครับสวัสดีครับ